โยนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามเนาะ โยมากับคุณโน้ตเป็นครั้งที่3แล้วนะคะก็ทำไมถึงมาที่นี่เพราะว่าคืออย่างแรกเลยถูกมากถ้าเทียบกับการที่จะมาเองอะนะคะ ใช่เนาะ
ใช่
แล้วก็ได้ของที่ครบนะของเยอะมากแล้วก็น้องไกด์ที่มาคอยดูแลก็โอเคค่ะโอเคทุกครั้งเลย
ผมประทับใจไกด์มากเลยครับดูแลดีมากช่วยเราต่อของแล้วก็ ยังคิดแทนเราเหมือนกับว่าคอยระวังให้เราตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่สวยนะเปลี่ยนชิ้นนะต่อราคา แล้วก็ดูแลอาหารการกินดีมากผมเคยคำนวณแล้วว่าถ้าเรา มาเองเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ย สูสีหรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับที่จะมากับ
เนาะ
China Market เนี่ย
ใช่แล้วก็ที่นี่เป็นกันเองมากค่ะ
ไม่ไม่อยู่ข้างหลังไม่
คุณโน้ตก็ดูแลดีมากตลอดทริปเลยครับมีการพาไปเที่ยวด้วย
มาอีกไหม
มันได้ใจอะครับ
มาอีกไหม
มาอีกแน่นอนครับ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ